นั่นไง
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
อืม
อุ้ยสวย ยังตามอยู่
ย้อนด้วยนะโอ้
หลุด เบรกหวานหมิวใช่ไหม วืดเลย
ไม่หวาน
เหรอหรือมันใหญ่วะ
ไม่ใหญ่ เล็ก
มีหลายตัวเหรอ โอ้ยคันเน้นๆเลยครับเขาเดินเข้าไปเลยฮะมัดขึ้นมา เน้นจัดตัวนี้เดินเข้าหาเลยอะ
โอ้โหดูตัว
ชั้นก้นบ่อ
สวย
เยี่ยมเลยพี่ โอ้โห บล็อกไปพร้อมๆอีก
โอ้โห หัวโตเลย
นายไปกินเลยมา เนี่ยแต้มแรกของวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อันนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
แถวบ้านค่ะ
แถวบ้าน
ใช่
อันนี้เป็นบ่อปลาเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมน้ำมันน้อยๆอะนู่นอะ
เมื่อเขาเพิ่งลากไปค่ะ
อ๋อลากไป
ใช่
ลดระดับน้ำลงแล้วก็ลากไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะแล้วเรามาทำอะไรอะเขาลากปลาไปแล้วอะ
ของดีอยู่ก้นบ่อพี่
มีปลาอะไรบ้าง
ปลาช่อนไง
ก้นบ่อ ปลาช่อนใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออุ้ยตาแดงเลยทำอะไรมาเมื่อกี้
แมงเข้าตาครับ
อ๋อขับรถมานะแมลงเข้าตานะ อ่ะโอเคเด็กๆบอกว่าอันนี้ลากปลาไปแล้วประมาณกี่วันปัน
ก็จะ3-4 วันแล้วถ้านับวันนี้ด้วย
3-4 วัน ปกติแล้วปลาช่อนเป็นปลาที่ไม่ติดไปกับอวนหรอกเวลาลากอ่ะมันก็จะเหลืออยู่ก้นบ่อแล้วเวลาน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยมันเจอตัวง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เดี๋ยวลองหาผลงานกันตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนิดๆปันต้องไปโรงเรียนกี่โมง
ประมาณ7:30ได้ครับ
7:30
ใช่ครับ
ก็มีเวลาแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับไปรีบหาผลงานกัน
ค่ะ
คนละบ่อกันเลยใช่ไหม ซ้ายขวา นั่นไง
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
อืม
อุ้ยสวย ยังตามอยู่
ย้อนด้วยนะโอ้
หลุด เบรกหวานหมิวใช่ไหม วืดเลย
ไม่หวาน
เหรอหรือมันใหญ่วะ
ไม่ใหญ่ เล็ก โอ้
ไอตัวเมื่อกี้ไม่น่าเอาแล้วล่ะเอ้ยมีอีก มีคืน
คลื่น โอ้โหเรือลม
มีหลายตัวเหรอ โอ้ยคันเน้นๆเลยครับเขาเดินเข้าไปเลยฮะมัดขึ้นมา เน้นจัดตัวนี้เดินเข้าหาเลยอะ
โอ้โหดูตัว
ชั้นก้นบ่อ เริ่มต้นด้วยผิวน้ำก่อน นี่ครับแต้มแรกเป็น
ยักษ์ยาแก้คันจิ๋วสีทองค่ะ เฮ้ย
มาบ่อนี้ดีกว่าเขาว่า
เฮ้ยบ่อนี้มีกอหญ้าน้อย
<laughs> โอเคแต้มแรก ถ้าผิวน้ำไม่มีเหลี่ยมก็เดี๋ยวใต้น้ำกัน
ยังไม่โดนเลยนะหรือว่ามันตกใจหรือเปล่าไปแล้ว ตกใจเหยื่อ
สวย
เยี่ยมเลยพี่ โอ้โห บล็อกไปพร้อมๆอีก
โอ้โห หัวโตเลย
นายไปกินเลยมา เนี่ยแต้มแรกของวันนี้ครับ
ปั่นได้ละฝั่งนู้น หลังจากตีมาได้สักพักนะครับก็มีความรู้สึกว่ากระดี่น่าจะ work กว่า
ค่ะ
เพราะว่าปลามันเริ่มอยู่ตรงกลางแล้วคือแนวฝั่งนี้น้ำมันตื้นมากนะครับเวลาสมมติถ้ามันมีปลาช่อนปลาหมอปลาอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะอยู่นะเพราะว่ากลางวันแดดมันก็จะร้อนนะครับมันก็จะน่าจะ
ลง
ลงตรงนี้หมดเลยเดี๋ยวตีกระดี่น่าจะง่ายกว่าไป
ค่ะ อุ้ย
กัดเหรอ
ไม่ใช่โดนปลาอื่น อุ้ย
เฮ้ย
ตกปลาอื่น
คันกระตุกเลยอ่ะ
อุ้ยปลาชน
มีฟองเหรอ
มีนั่นไงขึ้นแล้ว
เอาละ ตีกระดี่มีโอกาสครับ
รู้เรื่อง
แล้วบ่อนี้เขาเลี้ยงปลาอะไร
น่าจะเป็นปลานิลนะคะหนูเห็นอยู่ ปลานิลปลาดุกปะ ที่ปันบอก สวายอย่างเงี้ยปลารวมอ่ะ
เนี่ยน้ำยังเป็นคลื่นเยอะเลยนะ น่าจะมีปลาเหลืออยู่ไหม
เพราะว่ามันตึกตักตึกตักอ่ะ
แล้วบ่อมันก็ไม่ได้แบบ ระดับความลึกความตื้นเท่ากันนะ
ใช่ค่ะ
เวลาลากมันก็อาจจะมีหลุมมีบ่อปลามันก็น่าจะเหลืออยู่พอสมควรเลย
ยิ่งปลานิลนี่นอนเลยนะ นอนกับพื้นอ่ะ ถ้าน้ำไม่แห้งอ่ะถ้าไม่จับแห้งอ่ะ เนี่ยนะโดนปลาอื่นเฮ้ย
อุ้ยมีฟองไอ้หมิวปลาช่อน
ใช่เหรอ พี่แต่มันไม่ได้กัดหนู
อ๋อ
เนี่ย โดนเงี้ย เนี่ย
เออมีฟองด้วยนะ ลองไปยังหัวจิกดูดิไป
ความรู้สึกเหมือนว่ามันพาดปลาไว้พี่ มันตึ๊บเหมือนพาดปลา
เหมือนสองคนนั้นนี่เน้นสำรวจอะ
เฮ้ย ตัวแรกก็หายอย่างเงี้ยแหละเราก็ไปตามมันเอาจนได้ไง เดินนี้ดิ ตอนนี้มันเด้งอ่ะ
ใช่ปะ
เออ
เฮ้ยมันจับมันบี้ใส่มือ พี่เคยทำอ่ะ
ไม่แค่ดูเฉย
ไม่ติดไปแล้ว
โอ้ตัวยังใหญ่
ไม่ถ่ายมันเป็นสัตว์
อุ้ย ใช่ไหม พี่ดับ อันนี้แหละช้อน
ย้อนไวจัง งึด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 มีโอกาสครับนั่นไง
นั่นไงโอ้โห
ตามที่ปันคิดเลย หนวดเฟิร์มมาเลย ดูแล้วตัว
นึกว่าช้อน
สมบูรณ์จัดอะ
มันกินเท็กซัสเลยเหรอสรุป ที่ว่ามันตีกระดี่แล้วกัดอย่างนั้นปลาดุกใช่ไหมที่มีฟองอะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าน้ำมันตื้นมันอาจจะแบบไซส์อย่างเงี้ยเหรอฟองขึ้น
นี่ถ้าตีอีกแล้วได้ปลาดุกอีกแสดงว่าน่าจะชัดแล้วแหละ
ใช่
เออ ที่ปันบอกว่าปลาดุกนะเพราะว่าปันเคยมาตกสปิวแล้วก็ปลาดุกกิน เออ นี่ครับแล้วตัวนี้เป็นโลปะ ฮะ
จะไปย่างกินซะดิ
เออ ลาบปลาดุกเป็นไงมิว
เจม
โอเค เท็กซัสก็หาปลาดุกได้นะครับ กัดดีด้วย
<laughs> เพราะว่าแล้วกัดแปลกๆวิ่งไวจัง
อุ้ยมีเด็กแย่งหมายมิว ไม่เดินไปนู่นแล้วเหรอ
ผมได้ตัวหนึ่งตัวเดียว
สรุปเดินไปนู่นนะครับแล้วก็ไปฝั่งนู้นอีกนะครับ มาจบที่ตรงนี้นะ อันนี้เปลี่ยนเป็นเท็กซัสเหมือนพี่หมิวแล้ว ก๊อปทั้งเหยื่อก๊อปทั้งหมายไม่ได้ให้รู้ไปเอาลองดู
น้อย
วันนี้มีโอกาสโดนครูตีแน่นอน
ไม่โดน
<laughs> ที่โรงเรียนปันนี่แบบว่ามีแบบว่า อะไรนะไปสายต้องแบบไปเข้าแถวพิเศษไหม
ไปสายแค่ไปทำเวรลงหาเจอ
อ๋อแต่มีบทลงโทษอยู่คือทำเวรลงอาหาร
ครับ
เอาแล้ววันนี้โดนแน่
เขาไม่ค่อยมีให้ทำแล้ว
ของเรามีบทลงโทษอะไรไหมสมัยเรียน
ถ้าสายมากๆก็ มึงกลับบ้านเถอะ
จริงเหรอ
<laughs> จริง
แล้วต้องกลับไหม กลับจริงเลยอ่ะ
ไม่กลับหนูเคยโดนไล่กลับบ้านรอบหนึ่งแล้วคือบ้านหนูอยู่ไกลจากโรงเรียนอะแล้วแบบหนูไปรถรับส่งไงมันไม่มีรถกลับหนูก็บอกว่ากลับไม่ได้ไม่มีรถกลับ
อืม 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 แล้วเขายังไง
ก็โดนลงไอเนี้ยบันทึกประจำวันอะไรเงี้ย
อ๋อโดนแจ้งจับเลยคันนี้
หักคะแนนอะไรเงี้ย หนู
ฮะ
หนู เขาดักหนูไว้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อที่ปันไปถ่ายฝั่งนู้นอ่ะก็คือ เขาดักแบบนี้เลยใช่ไหม อันนี้ติดด้วย
ติด ติดค่ะ
อันนี้คือหนูอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าต้องดูท้องมันว่าท้องขาวหรือว่าหนูนา
แล้วเรากินหนูเป็นไหมหมิว
กินเป็นค่ะ ผัดหนูอร่อย
ผัดยังไงผัด
ผัดแห้งๆเลยอ่ะผัดแบบผัดพริกแกงอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาผัดกันอ่ะ
ใส่พวกไอ้นี่ไหมพริกไทยพวกกระชายอะไรปะ
ใช่
อ๋อ แล้วรสชาติเป็นไงอ่ะ
เอาหนูมาสับให้ละเอียด
อืม
รสชาติก็จะเผ็ดๆเค็มๆแห้งๆไม่มีน้ำเลยนะแห้งมากร่วนๆแห้งๆเลยอะ
อืมแล้วกินกับข้าว อ่า อืม กินกับข้าว
ใช่ข้าวสวยร้อนๆ
อืม นี่ก็ติดอีกตัวครับ ติดเกือบทุกอันเลยอ่ะอันนี้ตายแล้วนะ แถวนี้หนูเยอะ สายวิ่งครับสายวิ่งครับยังไงครับอ้าว เรียบร้อย ขาดเลยเหรอ สายชงสายช็อคเบรกแน่นเหรอ ลืมเซ็ตเบรกใหม่ เฮ้ยไม่แน่สายเปื่อยแน่เลยงั้น ไม่แน่นเท่าไหร่อ่ะ อ่ะโอเคมาสรุปผลกันตอนนี้ 7:30 กว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าปันต้องไปโรงเรียนนะ สรุปผลงานเช้านี้นะครับปลาช่อน2ปลาดุก1นะ ก็ปลาดุกนี่น่าจะทำลาบได้อยู่ <laughs> โอเคไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อะไรวันนี้โดนด้วยเหยื่ออะไรบ้างยักษ์จิ๋วเหรอแล้วปันโดนอะไร ยักษ์จิ๋วเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เท็กซัสจัดเต็ม อะไร